จุ้มจิ้ม วรนันท์ ฝ่ามรสุมชีวิตรัก เผยเหตุที่เกือบไม่ได้แต่งงาน ล่าสุดจุ้มจิ้มได้โพสต์ภาพทายาทฝาแฝดน้องโซล่าและน้องลูน่าในวัย 6 เดือน ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นว่า 6 months old อายุ 6 เดือนแล้ว ชอบนอนเล่นบนหมอน อ้อมกอดสุดเลยครับ ซึ่งงานนี้ต่างก็มีแฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ถึงความน่ารักของทายาทหมื่นล้านกันอย่างล้นหลาม นอกจากนี้จุ้มจิ้มได้เผยชีวิตรักของเธอและสามี เธอเผยว่าเรียนคอร์ส ABC รุ่นที่ 2 ด้วยกัน แต่ตอนนั้นก็เป็นพี่น้องกัน เพราะต่างคนก็ต่างไม่โสด เขาเพิ่งมาจีบหลังจากที่เรียนจบมาแล้ว 2 ปี พัดบอกว่าเขาก็มาปรึกษาเรื่องผู้ชาย ซึ่งเราก็ให้คำแนะนำไป เพราะเรารู้ว่าสถานะตอนนั้นเราทำอะไรไม่ได้ แต่ก็มีช่วงที่หายจากกันไป แล้วบังเอิญได้มาเจอกันอีกครั้ง ในงานรับน้องรุ่นที่ 5 ได้อัปเดตข่าวคราว แล้วคุยไปคุยมาอ้าวโสดแล้วน้องโสด เราก็โสด ก็เลยโสดก็จีบสิ ถูกจุ้มจิ้มปฏิเสธหลายรอบ กว่าจะได้เป็นแฟน จุ้มจิ้มบอกว่าก็นานอยู่นะ มีขับรถอยู่แล้วขอเป็นแฟนก็มี แล้วจิ้มก็ปฏิเสธอีกรอบ เขาก็เบรกรถเลย ถามว่าทำไมเหรอจิ้ม พี่ไม่โอเคเหรอ พัดบอกว่าก็ขอมาหลายรอบแล้ว ครั้งสุดท้ายที่ขอเป็นแฟน ต้องยกเครดิตให้เพื่อนกลุ่มหนึ่ง วันนั้นไปนั่งทานข้าวด้วยกัน หลังออกมาจากงานแต่งงาน ทุกคนมาเป็นคู่ๆ เราก็มาเป็นคู่ แต่เขาเป็นแฟนกันหมดแล้ว เหลือคู่เราคู่เดียว เพื่อนก็ช่วยเชียร์ แล้วโชคดีที่ผู้หญิงบรรดาแฟนของเพื่อน เขาก็จับกลุ่มคุยกันแบบจริงจัง จุ้มจิ้มบอกว่าก็ลองดู ใจก็ยังกลัวๆว่าเขาจะเปลี่ยนไปไหม แต่โชคดีที่เขาเปลี่ยนไปน้อยมาก แค่ดุขึ้น ตามใจน้อยลง แต่ก็ถือว่าเปลี่ยนน้อย รักนี้พ่อตามไม่ปลื้ม จุ้มจิ้มบอกว่าคือเขาก็จริงใจไง เจอหน้าพ่อครั้งแรกก็แอบสะกิดถามว่าพูดเลยได้ไหม ว่าจริงจังถึงขั้นแต่งงาน อยากให้พ่อเห็นว่ามองไกลถึงตรงนั้นนะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นพี่พัดก็พูดนะว่าอยากแต่งงานกับจิ้มมาเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจิ้มมาพูดเรื่องแต่งงาน แล้วตอนไปบอกพ่อพ่อก็ตกใจ พูดเสียงเข้มเลย ผมไม่เคยเจอคุณเลย พ่อได้ยินแค่คำว่าแต่งงาน คำอื่นพ่อคงหูดับไปแล้ว พ่อเปลี่ยนหน้าเลย แล้วพูดเบาๆ เดี๋ยวไว้ค่อยคุยกัน พ่อบอกว่าอย่างน้อยต้องคบกัน2 ปี ตอนนั้นก็คบกันได้ปีกว่าๆแล้ว พี่พัดมองว่าถ้า2 ปีแล้วค่อยทำเรื่องจองโรงแรม มันจะช้าไปอีกปี เพราะโรงแรมจะเต็มเสียก่อน เขาก็เลยบอกว่าพี่ขอแบบนี้ได้ไหม เราจะคบ2 ปีเดือนกรกฎาคม แล้วเราก็ไปแต่งงานกันปลายพฤศจิกายน แล้วพี่ขอทำเรื่องมัดจำโรงแรมเอาไว้ก่อน ถ้าพ่อยังไม่ให้พี่ยอมเสียมัดจำ ซึ่งสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้ร่วมสร้างครอบครัวด้วยกันจนมีทายาทตัวน้อย ขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewroom.info ขอบคุณค่ะ